เราเริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์และแรงบันดาลใจในการยกระดับสุขภาพชีวิตให้กับผู้คน ให้ผู้คนมีอายุยืนยาวมากขึ้น และการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้คน ด้วยปรัชญา Inspiration for Your Being แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และการที่ต้องมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น วันนี้ Successmore Being จำกัดมหาชน เราเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ปี 2556 จากเพื่อนรักสองคนนั่นก็คือตัวผมนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์กับเพื่อนรักนั่นก็คือ CEO นพกิจนิธิเลิศวิจิตร เราเริ่มต้นธุรกิจนี้ จากการส่งมอบคุณค่า เพื่อทำให้ผู้คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เพราะเรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตคนทุกคน ผมเชื่อว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาอย่างแน่นอน Successmore Innovative ด้วยงบลงทุนถึง 115 ล้านบาท เป็นโรงงานผลิตที่ล้ำสมัย ผ่านมาตรฐาน GMP มาตรฐาน HACCP ISO 9001 และ ISO 9002 เพื่อวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุดในการตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ Successmore ได้ยกระดับมาตรฐานของเรา เพื่อทำให้แบรนด์ของเราได้รับการยอมรับที่เพิ่มมากขึ้น เรามีสินค้าหลากหลายรายการที่ได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราได้รับรางวัลชีวจิตอวอร์ดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า SOD More และผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า S v e l a Plus เรายังมีผลิตภัณฑ์ในหมวดอื่นๆ เช่น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ส่วนตัว เพราะเราต้องการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคอย่างง่ายๆ โดยการเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการ ทุกคนสามารถที่จะบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับสูงของเราได้ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณทำให้เราสามารถที่จะลดฝ้ากระรอยด่างดำตลอดจนลดริ้วรอยได้ด้วย และยังมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรด้วยทำให้เกษตรกรลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ย และสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้เพิ่มมากขึ้นได้ เรามีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสินค้าไฮเทคโนโลยีซึ่งเป็นเครื่องผลิตน้ำแร่ที่สามารถที่จะผลิตน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุและเป็นน้ำด่างเพื่อช่วยในการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ทั้งหมดนี้เราต้องการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้มีความแข็งแรง ให้มีความมั่นคงระยะยาว เรายังขยายเครือข่ายผู้บริโภคของเราไปอีก 6 ประเทศดังต่อไปนี้ นั่นก็คือประเทศเมียนมา ประเทศสปป.ลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนาม ประเทศมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์ รวมกับประเทศไทยทั้งหมด 7 ประเทศด้วยกัน การสร้างเครือข่ายผู้บริโภคไปในประเทศต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ธุรกิจของเรามีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นคุณสามารถที่จะมีธุรกิจที่มั่นคงแข็งแรงเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองมีความสุขและมีความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้นเพราะแรงบันดาลใจของผม ผมต้องการสร้างชุมชนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่เรียกว่า Wellness Community และคุณยังสามารถที่จะส่งมอบคุณค่าในการดูแลสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับผู้อื่นๆหรือคนที่คุณรักเพื่อเราจะได้สร้างสังคมของผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่วมกันครับ